ทุกคนที่มาเสิร์ฟน้ำคุณหรือดูแลคุณทั้งหมดจ่ายค่ารถ เหมือนคุณเท่าคุณแน่นอน นี่คือสิ่งที่มันเป็นอย่างนี้มาเป็นสิบสิบปีเราปฏิบัติอย่างนี้มา ส่วนของการร่วมกันทำบุญก็ทำไป ส่วนที่เกินกว่านั้น เป็นบารมีของคุณ เราจะพูดกับลูกศิษย์อย่างนี้เสมอนะครับถ้าคุณดูแลคนอื่นเขา คุณก็จะได้บารมีส่วนนั้นไป นะครับแต่การที่เดินมาร่วมบุญด้วยกันได้เท่ากัน เรียนท่านอย่างนี้ก็ หลายท่านก็บอกว่าอาจารย์ทำไมไม่อยู่ต่ออีกนิดก็บอกแล้วไงครับว่าวันนี้อยู่หรือไม่อยู่ไม่สำคัญหรอกครับสำคัญตรงที่ว่าวันนี้ถ้าภารกิจมันจบ
เจ๊วิดีโอวิดีโอ
ก็ต้องเดินไปสู่เส้นทางนั้นเพราะไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไรนะครับวันนี้ มันเขาเรียกว่าสติปัญญามันรู้ซะแล้วว่ารอความตาย
เจแล้ว เออครบนาทีละ
นะครับมันไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วครับจริงๆผมจึงบอกว่าเคยพูดเสมอว่า หลายท่านอาจจะเคยได้ยินแล้วหลายท่านที่ไม่เคยได้ยิน นะครับ ก็อยากจะบอกว่า ถ้าผมให้พรพวกคุณได้นะถ้าเสกสรรได้ ไม่ต้องไปถึงนิพพานหรอกนะ ถ้าอาจารย์แม้วให้ลูกศิษย์ได้ ขออะไรได้แล้วได้ดั่งใจ ขออะไรจะบอกขอให้ท่านทั้งหลายได้เห็นสมาธิสักครั้ง ถ้าเห็นสมาธิเห็นความสงบเห็นความสุข เห็นความจริงในสมาธิ เราจะเชื่อว่า
เกลียดเลย
เราไม่เสียทีที่เกิดมาในพุทธศาสนา เรามีศาสนาที่ดีที่สุด และเรามีบุญเหลือเกินที่ได้เกิดในเมืองไทย มีบุญเหลือเกินที่ได้เกิดมาแล้วมี ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำหัวใจเรา ถ้าคุณเห็นสมาธินะครับคุณจะสิ้นสงสัยว่าพระพุทธเจ้า มีจริงไหม พระธรรมเจ้ามีจริงไหมพระสังฆเจ้ามีจริงไหม เพราะ ไม่มีใครบอกคุณได้เท่ากับตัวคุณสัมผัสเอง นี่คือสิ่งที่เป็น สิ่งที่ผมได้ ก่อนที่จะ บวชครั้งสุดท้ายที่อยู่บนภูเขียนเนี่ย ได้เห็นสิ่งเหล่านั้น ได้เกิดความรู้ประจักษ์ใจตรงนั้น จึง มอบกายถวายชีวิตมาถึงวันนี้เป็นสิบสิบปี โดยบางคนถามว่าอาจารย์อยู่ได้ยังไง 10-20 ปีที่ผ่านมาอยู่ได้ยังไง บอกว่าอยู่ได้เพราะศรัทธาถามว่าศรัทธาไม่ใช่ศรัทธางมงายนะแต่เป็นศรัทธาที่เห็นจริงรู้จริง สัมผัสจริง ผมจึงบอกว่านี่ครับคือสิ่งที่ถ้าทำได้ อยากให้ท่านเห็นอย่างนั้นรู้อย่างนั้นสัมผัสได้ตรงนั้น ท่านจะไม่ลังเลสงสัยเลยว่าพระพุทธศาสนามีจริงไหม สิ่งที่พระพุทธเจ้ารับสั่งไว้ตรัสสอนไว้ใช่หรือไม่ใช่ เป็นครั้งแรก